เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้าม central salaya เข้ามาสดๆ จริงๆเลยฮะ สวยเหลือเกินนะฮะ กับเจ้า NISSAN TERRA นี่เป็นรถ PPV ที่ใหญ่มาก แล้วก็น่าใช้มาก ประหยัดมาก แข็งแรงมาก ที่สำคัญราคามันตกจากป้ายแดงเยอะมากๆเลยเพื่อนๆครับ กับ NISSAN TERRA 2.3 VL 4 Wheel Drive ตัวท็อปที่สุดเลย รถคันนี้ปี 22 ได้สีขาวเลขไมล์น้อยมากนะฮะ 70,000 กิโลเองนะครับ มือเดียวป้ายแดงออกห้าง 70,000 กิโลสวยขั้นเทพเลยนะครับ ป้ายแดงคันนี้เกือบ1.5 ล้านนะฮะ เกือบ1.5 ล้านเลย1,450,000 กว่าบาท บวก40,000 1,460,000 470,000นะครับเพื่อนๆครับ1.47 ล้านวันนี้หายไปเยอะๆเลยนะฮะ 899,000 บาทเองนะฮะ กับ NISSAN TERRA เป็นรถ PPV 7 ที่นั่งที่ดีที่สุดในประเทศไทยกล้าพูดเลยรุ่นหนึ่งเพราะว่าคุ้มค่าการจ่ายตังค์ถ้ารุ่นนี้นะฮะเป็น Fortuner นะเพื่อนๆนะฮะต้องจ่ายเงินถึง2,200,000 กว่าบาท แต่วันนี้คันนี้นะฮะ 899,000 บาทเองนะฮะ หมุนหนึ่งรอบตัวท็อปที่สุดนั้นเน้นย้ำเลยนะฮะออโต้4 wheel drive สีขาวมุกสวยจัดๆเลยนะฮะ คันนี้นะฮะสวยขั้นเทพเลยนะฮะ เข้ารายการล่ารถสวยนะครับ เข้ามาตรฐานกฎเหล็กของผม 5 ข้อเลยนะฮะ 1 ไมล์น้อย 2 สวยจัด 3 ประวัติครบ 4 มือเดียวออกห้าง 5 รับประกันให้คุณ 1 ปี 30,000 กิโลนะครับ กับ NISSAN TERRA ตัวท็อปที่สุด VL 4x4 ขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel drive นะครับ หน้ากระจังใหม่แล้วตัว Minor Change แล้วตัวโฉมปัจจุบันเลยนะครับเพื่อนๆครับกับ Terra 7 ที่นั่งที่ดีที่สุดในประเทศไทยรุ่นหนึ่งนะครับเกาะถนนอึดถึกทนนะฮะสวยงามนะครับสวยงามสวยงามสวยงามสวยสุดๆไปเลยนะฮะเพิ่งได้มานะเจ้าของเดิมเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่เลยนะฮะนะครับเพื่อนๆครับไม่ได้ใช้เลยดีกว่านะฮะเพื่อนๆฮะใช้น้อยมากนะครับ 70,000 กิโลรถปี 22 นะครับรถ 3 ปีเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะตัวท็อปเลยนะครับรถ 3 ปีปีหนึ่งวิ่งเพียงแค่ 20,000 กว่ากิโล เดือนหนึ่งวิ่ง 2,000 โล วันหนึ่งวิ่ง 70 โลนะครับ เอาไปดูภายในกันนะฮะเพื่อนฮะ ภายในได้เบาะโอ้โหใหม่กริบเลยนะฮะ เบาะนะฮะ หนังสีดำตัดสีเลือดหมูสวยมาก งาน interior ภายในนะฮะบอกให้เลยว่าโคตรเท่เลยนะเพื่อนฮะ งาน interior ภายใน งาน interior ภายในนะครับ สวยมากได้มีจอนะฮะ เบาะนะฮะเป็นเบาะมี texture ด้วยนะฮะที่นั่งสวยงามมาก นะครับเพื่อนๆครับ มีทีวีจอหน้าจอหลังนะครับเพื่อนๆครับนะฮะแล้วก็งาน interior ภายในกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับเพื่อนๆครับเจ้านิสสันนี่อึดถึกทนแข็งแรงทนทานใช้งานหนักนะครับ ได้จอหน้าเบิ่มเลยนะเพื่อนๆฮะบอกให้เลยว่าไม่แพ้ Fortuner ไม่แพ้ Ford Everest ไม่แพ้ Pajero Sport นะครับเขาเนี่ยนะครับนะฮะกับ NISSAN TERRA ที่ผมชอบขายมากๆเลยเพราะว่าเขาได้ใหญ่ได้กว้างนะฮะได้ราคาตกเยอะนะครับและที่สำคัญได้รถญี่ปุ่นด้วยนะครับซ่อมง่ายดูแลง่ายไม่จุกจิกจู้จี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2,300 ซีซีขับเคลื่อน4ล้อนะครับย้ำนะครับขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel drive นะครับเพื่อนครับใหม่แบบนี้สภาพอย่างนี้นะฮะสวยอย่างนี้เพื่อนๆไม่ต้องไปดูที่อื่นนะครับเพื่อนๆฮะป้ายแดงเกือบ1.5 ล้านวันนี้หายไปเพียบเลยนะฮะสวยสุดๆไปเลยนะฮะเหลือเพียงแค่ตอนแรกจะตั้งล้านกับ 90,000 วันนี้ไม่เอาเอาเร็วๆนะฮะ 899,000 บาทพอกุญแจครบเอกสารครบคู่มือครบสวยมากเพื่อนๆฮะใหม่สุดๆไปเลยนะฮะโอ้โหสวยจริงๆเพื่อนๆฮะสวยจริงๆนะฮะกับเจ้า Nissan Terra เนี่ยโอ้โหดูในห้องเครื่องมายังไม่ได้ล้างเลยยังได้ขนาดนี้นะขอบคุณเจ้าของเดิมจริงๆแกบอกแกเข้า car care บ่อยมากๆเลยนะแกบอกว่ามีคนรถดูแลอย่างดีนะครับเป็นรถเจ้าของเป็นประธานบริษัทนะครับอยู่แถวพระราม2นี่เองนะครับเพื่อนๆครับคันนี้โอนที่บางขุนเทียนตรงเซ็นทรัลพระราม2นะฮะบางขุนเทียนนะครับนะโอนใกล้ๆเราเลยนะครับใครสนใจซื้อเงินสดไม่ต้องเสีย VAT 7% เลยซื้อเงินสดแค่ 899,000 ราคานี้ผมจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยถ้าเพื่อนๆไปซื้อรถปี 22 นะครับ Fortuner ตัวท็อปที่สุดนะครับพวก Legender Auto 4 Wheel เพื่อนๆต้องจ่ายถึง1.2 ล้านเลยวันนี้ประหยัดไปนะฮะประหยัดไปผมว่าไม่ต่ำกว่า 300,000 บาทเลยนะครับถ้าเปรียบเทียบกับ Fortuner นะครับเพื่อนๆครับคันนี้ทุกอย่างเหมือนกันนะฮะเครื่องยนต์ใกล้เคียงกัน Auto 4 Wheel เหมือนกันนะฮะเลขไมล์น้อยด้วยนะฮะ 70,000 กิโลนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับกับเจ้า Nissan Terra หน้าโฉมปัจจุบันแล้วหน้าเป็น V Motion แล้วสวยมากนะฮะน่าเป็นเจ้าของสุดๆเลยนะครับเพื่อนๆครับเนี่ยเพื่อนๆดูดินะฮะโอ้โหแบบได้สีขาวด้วยได้ 4 wheel ได้ด้วยนะครับได้คำว่านิสสันด้วยนะครับได้รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับได้กุญแจครบเอกสารครบคู่มือครบเพื่อนๆครับนะฮะผ่อนเดือนเท่าไหร่คันนี้ผ่อนเดือนละ 14,000 กว่าบาทเองนะครับ7 ปีนะฮะมีเงินเดือนมีเงินหมุนเวียนในบัญชีประมาณ 30,000 บาท สามารถมาออกรถคันนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะครับซื้อในนามบุคคลหรือบริษัทก็ได้นะครับนะซื้อเงินสดราคา 899,000 บาทไม่ต้องเสีย VAT 7% ด้วยเรารับประกันเครื่องเกียร์ให้คุณ1 ปี 30,000 กิโลรถของเราทุกคันนะฮะเราคัดสรรโดยสายตาผมเรียบร้อยแล้วนะครับว่ากระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองมารีวิวเองมาพูดคุยกับคุณเองมาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้คุณเองนะฮะเราออกใบรับประกันให้คุณซาซ่าให้ทุกๆคนเลยว่ารถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม้แท้โอนได้สวมซากสวมทะเบียนตัดหน้าตัดกลางตัดหลังนะครับถูกกฎหมายอย่าง 100% ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับรถของเราชัวร์ยิ่งกว่าชัวร์นะครับเพื่อนๆครับนะครับมีเล่มจริงเอกสารจริงนะครับกุญแจสำรองครบ book service ครบไมล์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยเป็นรถประธานบริษัทใช้เองนะฮะโอนที่ขนส่งบางขุนเทียนใครที่สนใจรถคันนี้นะฮะซื้อเงินสดไม่ต้องเสีย VAT 7% นะฮะถูกกว่าป้ายแดง 600,000 บาทป้ายแดงประมาณ1.5 ล้านวันนี้เราขายท่านเพียงแค่899เองถูกกว่าป้ายแดงเนี่ยคือ 600,000 บาทเลยได้รถสภาพ 90% จ่ายเงินในราคาเพียงแค่ 60% เท่านั้นเองจ่ายเงินราคา 60% แต่คุณได้รถสภาพ 90% คุ้มไหมล่ะครับรถอย่างนี้หาไม่ได้ง่ายๆนะเพื่อนๆครับเพราะว่าปีใหม่ไมล์น้อยสภาพดีเข้ารายการล่ารถสวย1ไมล์น้อย2สวยจัด3ประวัติครบ4มือเดียวห้าง5รับประกันให้คุณ1ปี 30,000 กิโลนะครับสวยมากๆผ่อนเดือนละ 15,000 บาท 15,000 บาทเองเพื่อนๆครับมาเป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยนะครับคุ้มมากนะกุญแจครบเอกสารครบคู่มือครบซื้อบ้านดูโฉนดที่ดินซื้อรถดูเลขทะเบียนตัวจริงรถเราพร้อมโอนเลยนะครับเราพร้อมโอนเลยนะครับเพื่อนๆครับคุณสามารถมาเป็นเจ้าของได้เลยนะครับเดี๋ยวลองขับให้ดูนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวให้น้องเคเขาขับอวดเนื้ออวดตัวหน่อยในแคทวอล์กของเรานี่เรามีสนามลองรถให้เพื่อนๆมาซื้อรถผมสามารถมาลองขับที่นี้ได้เลยนะฮะที่ดินของเรา5ไร่นะฮะคุณสามารถมาวนทดลองขับ test ได้เลยนะครับว่ารถเลี้ยวดังไหมขับดีไหมนะครับแล้วก็ขับแล้วเหมาะกับตัวเองไหมชอบสไตล์ในการขับขี่ไหมในการขับเคลื่อนแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับนะ Nissan Terra นะฮะสวยสุดหล่อเลยนะฮะโอเคครับ Terra หล่อไหมเพื่อนๆฮะสวยจริงๆนะฮะบีบแตร3ทีหน่อย นี่เรียกเพื่อนๆมาซื้อรถเราเลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะเอาหมุนให้ดูอีกหนึ่งรอบนะฮะ Nissan Terra ปี 22 มือเดียวป้ายแดงออกห้างสภาพ 95% up นะครับเลขไมล์ 70,000 โล ตัวท็อปที่สุดขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel drive นะครับ ราคาป้ายแดง 1.5 ล้านประหยัดไป 600,000 บาทเหลือเพียงแค่ 899,000 บาทนะฮะ รถสวยมากๆ ใครสนใจมาจับประจองเป็นเจ้าของเลยนะครับ เมื่อวานที่ผมทำแคมเปญไปติดจองไป 2 คันแล้วนะครับ ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะฮะขอบคุณที่ไว้ใจที่ไว้ใจที่เชื่อใจที่รักกันนะครับนะฮะขอบคุณครับ สวัสดีครับ